ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะขอนำปุ๋ยมูลค้างคาวนะครับ หรือที่เรารู้จักกันก็คือปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์633นะครับ มารีวิวกันให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากที่ว่ามีหลายท่านนะครับ โพสต์ข้อความทาง Facebook บ้าง หรือว่าโทรมาสอบถามผมบ้างนะครับ ซึ่งเยอะมากเลยนะครับ ว่าปุ๋ยตัวนี้เนี่ยมันผลิตมาจากอะไรมันมีที่มายังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังกันช้าๆนะครับ แต่ละสไลด์เลยนะครับ ก็ให้ตั้งใจฟังแล้วก็ใครสงสัยตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับทาง Facebook หรือว่าส่งไลน์มาก็ได้นะครับ ผมก็จะตอบคำถามตรงนั้นให้กับพวกเราได้เข้าใจกันนะครับ ว่าปุ๋ยตัวนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ปุ๋ยของเรานะครับ ชื่อว่าปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์633นะครับ เป็นปุ๋ยที่ได้จากมูลค้างคาวนะครับ แล้วเวลาเราจดทะเบียนปุ๋ยนะครับ เราจะจดทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับคำว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีนี่คือหมายความว่าเราจดเป็นปุ๋ยในเชิงผสมนะครับ เชิงผสมนี่หมายความว่าไงนะครับ อย่างที่เรารู้แล้วว่าอินทรีย์เนี่ยหมายถึงว่าอินทรีย์ที่ได้จากซากพืชซากสัตว์ เห็นไหมครับ ส่วนคำว่าเคมีนี่คือเคมีที่ได้จากการปลดปล่อยธาตุอาหารของมูลค้างคาว เพราะอย่างที่เรารู้แล้วว่ามูลค้างคาวเนี่ยมันปลดปล่อยธาตุอาหารได้สูงมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค้างคาวไม่ได้เก็บมากันง่ายๆแล้วก็มาใส่ต้นพืชนะครับ ต้องมีการสัมปทานนะครับ ถึงจะเอามาใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทีนี้เนี่ยบริษัทของเรานะครับตั้งอยู่ที่นะครับกำแพงเพชรนะครับ ชื่อบริษัทว่า interagotech ประเทศไทยจำกัดนะครับ อยู่ที่กำแพงเพชรถนนสลกบาทนะครับ เราก็จะมีการเปิดให้ชมโรงงานกันตลอดอยู่เรื่อยๆนะครับ ใครอยากไปชมโรงงานหรือว่ายังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เราก็จะมีจัดพาไปชมโรงงานเรื่อยๆนะครับ โดยประธานบริษัทของเรานะครับ คือคุณจิรชัยพุทธวงศ์นะครับ เป็นประธานกรรมการบริษัท interagotech ประเทศไทยจำกัดนะครับ โดยบริษัทเราเนี่ยนะครับ เปิดมาแล้วกว่า 30 ปี และเราก็เน้นคุณภาพสำคัญที่สุดนะครับ ถามว่าเปิดมาแล้ว 30 กว่าปียังไงนะครับ โดย 20 กว่าปีแรกเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะปุ๋ยส่งมาให้กับประเทศไทยเนี่ย เราส่งปุ๋ยไปให้กับต่างประเทศนะครับ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยเราส่งไปให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักนะครับ ก็คือบริษัทอายิโนโมโตะนะครับ เป็นบริษัทที่ผลิตผงชูรสนะครับ แล้วก็ส่งมาให้กับประเทศไทยใช้ แล้วก็หลายประเทศเลยที่ได้ใช้ผงชูรสของบริษัทอายิโนโมโตะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ส่งปุ๋ยไปให้กับบริษัทอายิโนโมโตะในการผลิตนะครับ วัตถุดิบของเขาก็คือมันสำปะหลังนะครับ เขาก็ใช้ปุ๋ยเราในการผลิตเหมือนกัน แล้วล่าสุดเนี่ยทางอายิโนโมโตะเนี่ยก็ให้เราส่งปุ๋ยไปให้กับเครือของอายิโนโมโตะด้วย ก็คือกาแฟเบอร์ดี้เคยกินไหมครับ นั่นแหละครับกาแฟเบอร์ดี้นะครับก็มาจากปุ๋ยเรานั่นเองนะครับ พอเราเห็นแล้วว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นประเทศที่เขาเรียกว่านะครับ สิ่งไหนที่ดีเนี่ยเขาจะสั่งนำเข้าประเทศเขานะ ส่วนสิ่งไหนที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็จะส่งออกหมดเลยเห็นไหมครับ ประเทศญี่ปุ่นนะฉลาดนะ อย่างที่เรารู้จักพวกรถยนต์ผลิตกันตามประเทศไทยเรานะครับ ต้นทุนจะต่ำมาก เพราะนั้นเนี่ยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งไหนที่ดีเนี่ยเขาจะส่งเข้าประเทศเขาหมดเลย ส่วนสิ่งไหนที่ไม่ดีเขาก็จะส่งออกต่างประเทศหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลงมามองดูนะครับว่าขนาดประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามี การสั่งนำเข้าสินค้าที่ดีที่สุดสำหรับประเทศเขาเนี่ยทำไมเขาเลือกสั่งนำเข้าปุ๋ยของเรา เห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยปุ๋ยเรามันต้องมีอะไรดีสักอย่างแน่แหละครับใช่ไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่แบบอันดับต้นๆเลยในการสั่งนำเข้าปุ๋ยเคมี แล้วก็มีการผลักดันมากมายจากพ่อค้าแม่ค้าในการผลักดันปุ๋ยเคมีให้เกษตรกรใช้โดยที่เกษตรกรไม่นึกถึงเลยว่า มันมีที่มาที่ไปยังไงแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็มายัดเยียดให้ซื้อสินค้าเพราะว่ามันดีมันเร็วอะไรต่างๆนานาที่เขาพูดกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยเนี่ยโดนหลอกกันเยอะนะครับแล้วก็ขาดความรู้กันมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครได้ชมสไลด์เนี่ยผมก็ถือว่า เราก้าวข้ามผ่านความรู้ตรงนั้นมาได้ระยะหนึ่งแล้ว นะครับ ทีนี้นะครับ แล้วปุ๋ยทุกปุ๋ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับต้องมีทะเบียนปุ๋ยมีเลขทะเบียนปุ๋ยจากกรมวิชาการเกษตรชัดเจนมีสูตรชัดเจน นะครับ ถ้าเกิดไม่มีสูตรชัดเจนถือว่าเป็นปุ๋ยปลอมหรือปุ๋ยเถื่อนนั่นเองนะครับ แล้วหลายคนอาจจะสงสัยเหมือนกันว่าไอ้633เนี่ย มันคืออะไรทำไมมันต้องเป็นสูตรอย่างนี้นะครับผมขออธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันก็คือ633เนี่ย6ก็คือปริมาณของไนโตรเจน นะครับ3ก็คือปริมาณของฟอสฟอรัส นะครับแล้วก็3อีกตัวหนึ่งก็คือโพแทสเซียม นะครับนี่คือธาตุอาหารหลักทั้งหมดเลย ยังไม่รวมรองกับเสริมนะครับที่เราใส่มาเพิ่มครบ13ชนิดจาก16ชนิดที่พืชต้องการ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่มาให้มันเต็มเลย นะครับแต่เวลาเราจดทะเบียนปุ๋ยเลขปุ๋ยที่เห็นชัดเจนก็คือหลัก3ตัวเลย นะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปสไลด์ต่อไปจะมีสไลด์ที่บรรยายว่าไอ633เนี่ยธาตุอาหารมันมีตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็เราก็มี 10% ก็คือ OM นะครับอันนี้คือปริมาณอินทรีย์วัตถุ นะครับ และที่สำคัญนะครับเราเข้าร่วมโครงการ iTAP SUT นะครับหรือว่าโครงการ iTAP ที่มตส.นะครับเป็นโครงการที่ทางมหาลัยนะครับจับมือร่วมกับบริษัทรัฐวิสาหกิจนะครับ เพื่อร่วมกันวิจัยสินค้าให้มันมีคุณภาพดีนะครับโดยทางของเรานะครับก็คือทาง interagotech เนี่ยนะครับก็มอบเงินทุนวิจัยมาให้กับมตส.ในการทำวิจัยเรื่องปุ๋ยนะครับส่วนมตส.เนี่ยก็มีการวิจัยเรื่องปุ๋ยให้กับทาง interagotech แล้วก็ส่งนักศึกษาไปช่วยงานแล้วก็ฝึกงานที่ interagotech นะครับเราก็ทำงานจับมือแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.นันกรท่านนี้นะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่วิจัยแห่งชาติเก่งมาก ด้านการผลิตปุ๋ยนะครับโดยศาสตราจารย์ท่านนี้นะครับอายุ70กว่าปีเลยนะแต่ว่าทางมตส.นะครับหรือว่าทางมหาลัยเนี่ยก็ยังจ้างมาทำงานอยู่เพราะว่าท่านเป็นคนที่เก่งมากเรื่องปุ๋ย ถือว่าเก่งเป็นอันดับต้นๆในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับท่านนี้นะครับดร.นันทกรบุญเกิดนะครับอยู่ที่มตส.หรือว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีที่โคราชของเรานั่นเองนะครับ เราก็ทำโครงการจับมือร่วมกันมานานนะครับ แล้วก็พยายามวิจัยสูตรที่ดีๆ แล้วก็วิจัยว่าไอสูตรเนี่ยมันโอเคหรือยัง มันได้มาตรฐานหรือยังนะครับ เหมาะแก่พืชทุกพืชหรือยังนะครับ เราก็เอาการวิจัยเนี่ยมาช่วยด้วยนะครับ ไม่ได้แค่ผลิตปุ๋ยนะครับ ล่าสุดนะครับ เราก็ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นประเทศที่เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมการผลิตเกษตร ด้านการเกษตรเขาเนี่ยก็สูงมากเหมือนกันนะครับ มีเทคโนโลยีต่างๆ มากมายในการทำการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกส้มนะครับ โดยแบบผักออร์แกนิกนะครับ มีการตลาดที่ชัดเจนนะครับ ตลาดกลางโอตะของประเทศญี่ปุ่นเขานะครับ เขาก็มีการทำการเกษตรแล้วก็วิจัยการชัดเจนประเทศญี่ปุ่นเขานะครับ นี่คือการประมูลเมลอนของประเทศญี่ปุ่นนะครับเนี่ยเขาก็จะมีการมา นั่งประมูลกันอย่างนี้เลยนะครับ ใครให้ราคาดีกว่าเขาก็เลือก คนนั้นนะครับ อันนี้คือการประมูลดอกไม้เห็นไหมครับ ขนาดครับประมูลดอกไม้เขายังมีการใช้คอมพิวเตอร์เทคโนโลยีในการมาช่วยในการประมูลเลย นะครับ ถ้าเกิดเป็นประเทศไทยเราเนี่ยก็ผมว่านะต่างคนก็ต่างยกมือแล้วก็ ให้ราคากันไป แต่ญี่ปุ่นเขาไม่ครับ เขาจะมีด้านเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องด้วย แม้แต่การทำข้าวที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่เราเห็นนะครับ ในภาพนี้นะครับไอ้ตรงกลางที่เราเห็นนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็คือถนนนะที่มันถนนใหญ่ๆนะครับ นี่คือถนนนะครับ ให้รถวิ่งสะดวกสัญจรได้ ส่วนข้างๆถนนนะครับ ที่เราเห็นเป็นรางน้ำเล็กๆเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นรางน้ำไหลตลอดเวลานะครับ จะมีน้ำไหลตลอดเวลาเลย พอเขาจะทำปลูกข้าวนะครับ เขาก็จะปล่อยน้ำออกจากท่อเนี่ยไหลลงสู่นาข้าวเลย เห็นไหมครับ ข้าวก็มีน้ำแล้วนะครับ ไม่ต้องทนปัญหาแห้งแล้ง พอข้าวแบบเก็บเกี่ยวได้นะครับ เกสรเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล นะครับ ชาวบ้านก็จะสูบน้ำออก แต่สูบน้ำออกก็ไม่ใช่ปัญหาเขาครับ เขาจะมีท่อปล่อยน้ำออกไปนะครับทำให้น้ำไหลออกมาแล้วก็ไหลกลับเข้าไปเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ในรูปนะครับ จะมีร่องน้ำไหลกลับไปเหมือนเดิม เพราะนั้นเนี่ย เขามีระบบจัดการที่ดีมากในการปลูกข้าวนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยก็จะเรียกว่านะครับ บ้านไหนเนี่ยก็ต่างคนต่างสูบนะครับ ไปหาใครมีรถไถหรือว่าใครมีอุปกรณ์อะไรอำนวยความสะดวกก็ดีไป แต่ถ้าเกิดใครไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกล่ะครับ นี่แหละครับก็คือปัญหาประเทศไทยเราอย่างปีที่แล้วก็มีปัญหาก็คือแล้ง พอแล้งพอฝนมาก็ท่วมอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยไม่มีระบบจัดการชลประทานที่ดี นะครับ ตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เขาก็มีการปลูกผักแบบเป็นขั้นบันไดนะครับ แบบเป็นชั้นๆนะครับ โดยใช้ระบบพลังงาน ไฮโดรโปนิกนะครับ หรือว่า ปลูกโดยที่ไม่ต้องใช้ดินเลยนะครับ เขาก็มีเทคโนโลยีในการผลิตสูงมากเลยนะครับ ด้านการผลิตอย่างมีการปลูกผักนะครับ จากหลอดไฟนีออนนะครับทำให้ต้นผักเนี่ยไม่ต้องมีแสงแดดก็สามารถเจริญเติบโตได้ เห็นไหมครับ และที่สำคัญนะครับเขาก็มีงานวิจัยที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน นะครับ เรื่องผลิตปุ๋ยมูลค้างคาวนี่แหละ นะครับเขาก็กำลังวิจัยเหมือนกันว่าไอสารตั้งต้นปุ๋ยเนี่ย มันน่าจะหาสารมาทดแทนปุ๋ยได้ไหม นะครับ เราก็มากำลังมาดูเหมือนกันว่าไอกากกาแฟที่เราเห็นเนี่ยมันสามารถมาทำเป็นสารตั้งต้นปุ๋ยไหมได้ไหม ตอนนี้กำลังส่งมาให้กับประเทศไทยนะครับ มาให้กับดร.นันทกรในการวิจัยเรื่องปุ๋ยอยู่นะครับ นะครับนี่ก็ดร.นันทกรนะครับโอ้โหท่านก็บรรยายเรื่องปุ๋ยเก่งมากนะครับที่เราไปดูงานกันนะครับ ก็ไปดูวัตถุดิบปุ๋ยนะครับเขามีการผลิตปุ๋ยยังไงนะครับใช้วัตถุดิบยังไงเครื่องกับกรองปุ๋ยของประเทศเขานะครับใหญ่มากใหญ่จริงๆนะครับเมื่อเทียบกับประเทศไทย นะครับ แล้วผลิตภัณฑ์ปุ๋ยของประเทศญี่ปุ่นเขานะครับถุงปุ๋ยเขาเนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่ขนาด10กิโล20กิโล30 40 50นะครับซึ่งถือว่ามีหลายขนาดนะแล้วก็ถุงปุ๋ยเขาก็จะเป็นถุงปุ๋ยบางๆเงี้ยฮะถ้าเกิดเป็นขนาดอย่างเงี้ยฮะ นะครับ ถุงพลาสติกเขาก็แข็งแรงนะครับไม่ได้ขาดง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยก็จะมีแค่25กับ50 2ขนาดนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นทั่วไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น50กิโลนะครับประเทศไทยเรานะครับ ผมก็พยายามจะผลักดันปุ๋ยตัวนี้นะครับสู่เกษตรกรไทยนะครับก็มีการบรรยายเดินสายแจกปุ๋ยต่างๆนะครับก็คืออยากให้เกษตรกรได้รู้จักปุ๋ยตัวนี้จริงๆนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับเราก็เดินสายนะครับกับนายอำเภอบ้างกับกำนันบ้างผู้ใหญ่บ้านบ้างนะครับ อยากให้ชาวบ้านได้ใช้จริงๆนะครับเพราะว่าเขาใช้แล้วเขาก็ประทับใจจริงๆนะครับ ปัญหาที่เราจะพบก็คือ เรารู้เนี่ยว่าปุ๋ยมันดีจริงๆแต่ถามว่า เราจะทำไงให้เขาใช้ปุ๋ยเรา นะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำให้เขาเข้าใจปุ๋ยเราได้หรือว่า ใช้ปุ๋ยของเราแบบกล้าใช้ครับก็คือการให้ความรู้เขาเรื่องปุ๋ยนี่แหละครับ นะครับ ผมก็เดินสายบรรยายนะครับ เจาะแกนนำผู้ใหญ่บ้านนะครับกำนันนะครับต่างๆนะครับก็คือถ้าเกิดเราอยากให้มันเร็วนะครับผมแนะนำให้เจาะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นแกนนำหลักในหมู่บ้านได้ดีมากนะครับ เราก็พยายามจะผลักดันนะครับว่าปุ๋ยมูลค้างคาวเนี่ยมันดีจริงๆ นะครับช่วยกันผลักดันนะครับปุ๋ยมันดีจริงเราก็ช่วยกันผลักดันให้ปุ๋ยมันสู่เกษตรกรไทยจริงๆแล้วก็ให้เขาเนี่ยกล้าใช้ปุ๋ยตัวนี้อย่างชัดเจน นะครับ และที่สำคัญนะครับ บริษัทของเรานะครับได้รับรางวัล MDIC นะครับตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปี 2556 ถามว่ารางวัล MDIC นี่คืออะไรนะครับเป็นรางวัลนะครับ ที่พัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตนะครับเพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันในระดับสากล นะครับเรื่องรายละเอียดนะครับของรางวัล MDIC เนี่ยสามารถไป search ใน Google ได้เลยจะเจอเลยนะครับว่า MDIC MDICP เนี่ยไป search ได้เลยนะครับจะเจอเลยว่าโครงการนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วทำไมใครถึงได้รางวัลนี้เป็นยังไงนะครับ และเราก็ได้รับรางวัลมาติดต่อนะครับต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่ปี 2552 นะครับ ในอันนี้ก็คือโล่รางวัลนะครับองค์กรดีเด่นระดับประเทศนะครับตั้งแต่ปี 52 แล้วเราก็ไม่ได้รับกันเงียบๆนะครับเราก็รับเนี่ยจากคุณสรยุทธเพชรตระกูลนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ นะฮะ ล่าสุดนะครับเราก็รับจากชัยวุฒิบรรณวัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ เห็นไหมครับโล่รางวัลการบริหารคุณภาพ MDIC นะครับ นี่ครับปี 54 เรารับจากหม่อมราชวงศ์พูนสวัสดิ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเหมือนกัน เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ รางวัล MDIC เนี่ยเหมือนเป็นเขาเรียกว่ารางวัลเนี่ยแผนพัฒนา 8 ด้าน นะครับถ้าเกิดใครมีระบบมาตรฐานเทคโนโลยีนวัตกรรมการเงินการลงทุนนะครับโลจิสติกนะครับ supply นะครับ chain นะครับแล้วก็ knowledge นะครับหรือว่าความรู้ในการบริหารจัดการนะครับการบริหารคนการบริหารองค์กรการผลิตนะครับกลยุทธ์ด้านธุรกิจการตลาดถ้าเกิดเราได้ครบทุกอย่าง แบบนี้นะครับได้เลยรางวัล MDIC แล้วคุณก็ลองไปถามคนแถวบ้านนั้นที่เขามาขายปุ๋ยให้นะครับคุณได้รับรางวัล MDIC หรือยัง เนี่ยฮะนี่คือความดีของปุ๋ยเรานะครับที่ว่าปุ๋ยเราเนี่ย รางวัลก็ได้สินค้าก็ดีแล้วแบบนี้ทำไมเราจะไม่กล้าใช้ล่ะครับเห็นไหมครับ เราเนี่ยรับรองมาตรฐานการผลิตด้วยระบบ ISO 9001 นะครับถึง 2008 นะครับ จากประเทศอังกฤษเลยนะครับ เนี่ยฮะประกาศนียบัตรของเรานะครับ interagotech ประเทศไทยจำกัดนะครับเนี่ยฮะ สังเกตดูได้นะครับ ทีนี้เนี่ยหลายท่านก็สงสัยนะครับว่าปุ๋ยของเราเนี่ยนะครับมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับไอ้วัตถุดิบปุ๋ยเนี่ยเอามาจากไหน แล้วมูลค้างคาวเนี่ยมันมีมากขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับหลายคนเนี่ยจะถามกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออธิบายให้ฟังกัน ให้เข้าใจกันเลยก็ว่าได้นะครับก็คือปุ๋ยของเรานะครับได้รับสัมปทานถ้ำค้างคาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ชื่อว่าเขาหน่อเขาแก้วนะครับอยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นถ้ำค้างคาวสายพันธุ์กินแมลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วมันใหญ่ยังไงครับแล้วมันเอาวัตถุดิบมูลค้างคาวเนี่ยมาผลิตปุ๋ยได้ยังไงนะครับจริงๆถ้ำค้างคาวที่เราเห็นนะเนี่ยที่เห็นสี อยู่ข้างหลังนะครับที่มันใหญ่ๆสูงๆนะครับเยอะๆนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า ถ้ำเขาหน่อเขาแก้วนะครับเป็นถ้ำค้างคาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับโดยมีถ้ำค้างคาวทั้งหมด38ถ้ำนะครับตอนนี้นะครับเราใช้งานมาแล้ว2ถ้ำ โดยแต่ละถ้ำเนี่ยมีอายุการใช้งาน15ปีนะ แล้ว2ถ้ำที่เราใช้เนี่ยก็ใช้มานานมากเลยประมาณ20กว่าปีนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เหลืออีก36ถ้ำ นะครับ36ถ้ำนะครับ คูณ15ปีไปแต่ละถ้ำเนี่ย ก็นานนะครับ ก็ประมาณ300กว่าปี400กว่าปีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราถึงไหมอยู่ถึงไหม นะครับเราก็อยู่ไม่ถึงเราก็อาจจะตายหลายรอบแล้วแหละนะครับเพราะนั้นเนี่ย ไอ้มูลค้างคาวเนี่ยมันมีมากจริงๆแล้วมันมีมานานกว่า 50,000 ปีแล้วตรงถ้ำตรงนี้ครับ มันเป็นที่พักอาศัยของค้างคาวสายพันธุ์กินแมลง นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวเลยว่ามูลค้างคาวมันจะหมดแล้วมันก็ขี้ใหม่ทุกวันทุกวันด้วย นะครับเพราะนั้นเนี่ยค้างคาวมันมีเยอะมากแล้วค้างคาวของเรานะครับก็เป็นค้างคาวเนี่ยสายพันธุ์กินแมลง เวลามันบินออกจากถ้ำเนี่ยก็บินออกเป็นนับล้านตัวเกือบ2ชั่วโมงก็ยังไม่หมดเลยนะครับบินตั้งแต่6โมงเย็นเนี่ย2ทุ่มเนี่ยก็ยังไม่หมดเลย นะครับเห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับแล้วเราก็จะมีการจัดพาไปชมโรงงานด้วยถ้าเกิดใครอยากไปเห็นภาพจริงๆนะครับ เนี่ยฮะค้างคาวของเราเป็นค้างคาวหนูนะครับตัวเล็กๆเท่านิ้วโป้งของเราเองไม่ใหญ่มากนะครับเป็นค้างคาวสายพันธุ์กินแมลงนะครับ ถามว่าทำไมสายพันธุ์กินแมลงเนี่ยมันให้ธาตุอาหารครบ ก็เพราะว่าแมลงหนึ่งชีวิตเนี่ยมันให้ธาตุอาหารครบจริงๆ นะครับ แมลงเนี่ยมันไม่ได้มีเกิดมันเกิดมาจากการเลี้ยงนะแมลงมันเกิดจากธรรมชาติ แล้วธรรมชาติมันก็มีธาตุอาหารอยู่ตามธรรมชาตินะครับ มันก็จะกินการเป็นห่วงโซ่อาหารต่อๆกันมานะครับ เมื่อเทียบกับไก่กับวัวที่มันมีการใช้หัวอาหารนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ธาตุอาหารของมูลค้างคาวมันก็เลยให้ธาตุอาหารสูงมาก นะครับ โดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูตารางวิเคราะห์ธาตุอาหารในมูลสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ เมื่อเทียบกับมูลค้างคาวของเรา ในกรมวิชาการเกษตรปี 2542 ในสไลด์นี้นะครับเขาบอกว่า เรามาดูที่ตรงมูลวัวนะครับ มูลวัวเนี่ยให้ธาตุไนโตรเจนนะครับ 1.95 ฟอสฟอรัส 1.76 โพแทสเซียม 0.43 นะครับ เมื่อเทียบกับมูลค้างคาวของเราเนี่ย มูลค้างคาวของเราเนี่ยมีไนโตรเจน 6-8 ฟอสฟอรัส 40 นะครับ ซึ่งสูงมากเลยนะฟอสฟอรัส ถามว่าทำไมฟอสฟอรัสสูงมากนะครับ เราไปดูสไลด์ต่อไปนะครับ ก็คือ มูลค้างคาวของเรานะครับ เป็นมูลค้างคาวอายุ 2,000 ปี แล้วไอ้ผลึกสีขาวที่เราเห็นเนี่ยมันก็เป็นผลึกฟอสฟอรัสนะครับ ที่มันตกเป็นผลึกเกิดจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์นะครับ จนกลายเป็นผลึกฟอสฟอรัสขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยผลึกตัวนี้แหละครับ มันจะให้ธาตุอาหารฟอสฟอรัสเนี่ยสูงมาก เห็นไหมครับ แล้วถามว่าทำไม ไนโตรเจนเรา 6-8 เลยเมื่อเทียบกับมูลไก่อัดเม็ดนะครับ ไนโตรเจนของเราเนี่ยที่มันสูงก็เพราะว่ามันปลดปล่อยธาตุอาหารได้สูงมากเลย นะครับ เพราะไนโตรเจนเนี่ยนะครับ เวลามันปลดปล่อยธาตุนะครับ เขาจะชอบเอาปุ๋ยมูลคาวมาทำเป็นดินระเบิด เพราะมันปลดปล่อยธาตุอาหารได้สูง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไนโตรเจนเนี่ยมันก็เลยจะปลดปล่อยธาตุอาหารได้สูงมาก จาก 6-8 เนี่ยมันสามารถปลดปล่อยได้ถึง 14% เลยนะ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ เมื่อเทียบกับมูลไก่มูลอัดเม็ดเนี่ยที่มันน้อยๆเนี่ยลองนึกตามผมนะ อิงความเป็นจริง นะครับ ถามว่าเวลาปลูกพืชนะแถวบ้านเราตามชนบทนะครับ สมมุติว่าเราต้องการปุ๋ยขี้ไก่นะ แถวบ้านเรามีคนเลี้ยงไก่ อาจจะเลี้ยงสัก200ตัว300ตัว ทีนี้เนี่ยถามว่าเราปลูกนาข้าวเนี่ยปลูกเยอะไหม บางคนนะครับที่ผมไปเจอเนี่ย150ไร่บ้าง60ไร่บ้าง พอเขาต้องการเยอะอย่างนั้นแล้วเนี่ย ในการผลิตไก่ของชาวบ้านเนี่ย ขี้ไก่เนี่ยมันไม่พอ อาจจะได้สักตัน2ตันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการมาสัก60ตัน15ตัน30ตันเนี่ยตามขนาดเลยนะครับ ถามว่ามันพอไหมก็ไม่พอ พอไม่พอเสร็จปั๊บทำไงนะครับ เราก็ต้องไปเอา มูลไก่พวกเนี้ยมาจากอุตสาหกรรมการผลิตอย่าง CP อย่างปุ๋ยเฮียมาโนดอะไรเงี้ยครับ ก็คือไปเอามาจากกระบวนการผลิตอุตสาหกรรมที่มันใหญ่ๆนะครับ ที่เขาผลิตไก่เนื้อมาขายกันนะครับ ทีนี้เนี่ยไอกระบวนการผลิตอุตสาหกรรมพวกนั้นเนี่ยมันก็มีการตัดต่อพันธุกรรม GMO บ้างอะไรบ้าง ในการฉีดเลี้ยงไก่ให้ตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ เห็นไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาไก่มันถ่ายออกมาเนี่ยไอสิ่งที่มันถ่ายมามันก็อาจจะมีสารเคมีที่ร่างกายไก่ไม่ต้องการที่มันขับออกมาจากมูลของมันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเราก็ได้พวกเชื้อราพวกสารเคมีต่างๆที่มาจากหัวอาหาร นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเวลาเขาล้างโรงเลี้ยงด้วยนะ พวกโรงเลี้ยงไก่ใหญ่ๆนะครับเขาก็จะเอาโซดาไฟราดแถมมาด้วย แทนที่เราจะได้ปุ๋ยมูลไก่นะครับ เราก็ได้โซดาไฟติดมาด้วย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซดาไฟเราก็รู้แล้ว มันจะมีฤทธิ์ก็คือยับยั้งการเจริญโตของจุลินทรีย์ในดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านไหนใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ตรงไหนใช้ปุ๋ยขี้ไก่เยอะๆ ใส่เยอะๆเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยสังเกตดู ถ้าเกิดเป็นมันก็อาจจะหัวเล็ก ถ้าเกิดเป็นข้าวก็จะเม็ดลีบอย่างเงี้ยครับ ไม่มีเม็ดอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมามันก็เป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ว่ามันเป็นจริงๆ นะครับ ทีนี้เนี่ยวัตถุดิบของเรานะครับ หลักๆเลยนะครับ จะมีอยู่3อย่างนะครับ หลักๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมูลค้างคาวอายุ 2,000 ปีนะครับ เราใช้มูลค้างคาวอายุ 2,000 ปีมาทำเป็นวัตถุดิบปุ๋ย นะครับ ส่วนมูลค้างคาวสดนะครับ เราก็จะไปขายนะครับ ตกตันละ 50,000 บาทนะครับ แล้ววันหนึ่งนะ ผมให้ทายนะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาเก็บ มูลค้างคาวเนี่ยได้เท่าไหร่ นะครับ เขาใช้คนแค่5คนนะขึ้นไปเก็บนะครับ แล้ววันหนึ่งเก็บนะครับได้ถึง8ตัน ใน1วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย8ตันเนี่ยตันละ 50,000 บาท วันหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเก็บได้เยอะมาก นะครับ นี่คือการขึ้นไปเก็บมูลค้างคาวนะครับ ที่เขาเก็บกันนะครับ และวัตถุดิบที่เรามาทำปุ๋ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันมีมูลค้างคาวนะครับ อายุ 2,000 ปี ตัวต่อมาก็คือสารนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ สารนำเข้าตัวนี้นี่คืออะไรนะครับ สารนำเข้าตัวนี้นี่คือเป็นธาตุอาหารรองอาหารเสริมของพืชนะครับ ซึ่งได้จากกระบวนการผลิตอุตสาหกรรมอาหาร ซึ่งเราสั่งนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น นะครับ เป็นผลการจับมือร่วมธุรกิจกันระหว่างเรากับประเทศญี่ปุ่นเขานะครับ ที่ทางอายิโนโมโตะเนี่ยเขาส่งตัวนี้เนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยให้กับเรา แล้วเราเนี่ยก็ส่งปุ๋ยมูลค้างคาวไว้ให้เขาปลูก มันสำปะหลังนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จับมือกับญี่ปุ่นแล้วก็ ทำธุรกิจร่วมกันมานะครับ ซึ่งในสารนำเข้าตัวนี้นะครับ สามารถชิมได้นะ ถ้าเกิดใครไปโรงงานก็แตะๆชิมลิ้นได้นะครับ แตะได้นะครับ รสมันก็คล้ายๆกับคนอร์ครับ ชิมได้นะครับ ใครไปโรงงานก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ต้องลองชิมดูนะครับ ทีนี้ตัวต่อมาตัวที่3นะครับ ก็เป็นจุลินทรีย์จากประเทศอิสราเอลนะครับ เป็นสายพันธุ์พิเศษที่เราได้จากประเทศอิสราเอลนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ถือว่า ดีมาก นะครับ ในโลกของจุลินทรีย์เนี่ยมันมีจุลินทรีย์เป็นพันๆชนิดหมื่นๆชนิดเลยนะครับ หลายตัวมาก แต่เราก็วิจัยแล้วก็คิดค้นว่าตัวไหนเนี่ยดีที่สุดสำหรับพืช แล้วก็ทนแดดทนฝนทนร้อนทนอุณหภูมิได้ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ดีนะครับ ก็เราก็ได้มาเจอตัวนี้ก็คือจุลินทรีย์จากประเทศอิสราเอล จากการที่เรารู้แล้วว่าประเทศอิสราเอลเนี่ย เป็นประเทศที่เขาเรียกว่านะการเกษตรเนี่ยสุดยอดมาก ทั้งๆที่ประเทศเขาเนี่ยเป็นประเทศที่เมืองร้อนนะ แต่เขากลับทำการเกษตรส่งออกเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่เก่งมาก ไม่ว่าจะเป็นการดูแลจัดการน้ำนะครับ ขายน้ำส่งน้ำเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่สุดยอดมาก ผมนับถือเลยนะประเทศนี้ ทีนี้เนี่ยประเทศอิสราเอลเขาก็เลยมีการวิจัยจุลินทรีย์สายพันธุ์ต่างๆมา แล้วก็มาเจอสายพันธุ์นี้ที่ดีสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาเจอจุลินทรีย์สายพันธุ์นี้จากการที่เราไปดูงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับ เราก็ได้เอามาทำเป็นวัตถุดิบปุ๋ยเหมือนกันมาใส่ในปุ๋ย เพราะปุ๋ยเราเนี่ยเป็นปุ๋ยมีชีวิตนะครับ สรรพคุณของจุลินทรีย์นำเข้าจากประเทศอิสราเอลนะครับ มีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง นะครับ อย่างแรกเลยช่วยแก้ปัญหาดินแข็งดินด่างดินกรด นะครับทำให้ดินโปร่งร่วนซุยนะครับ ถามว่าช่วยแก้ปัญหาดินแข็งดินด่างดินกรดยังไง ลองนึกตามผมช้าๆนะ ถามว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยสูตร 15 15 15 16 20 0 46 0 0 เนี่ย ถามว่าพืชมันได้กินหมดไหม อย่างสูตร 15 15 15 เนี่ย ที่มันสูงๆเนี่ย แล้วก็มีสูตรสูงๆกว่านี้อีกก็คือ 18 18 18 อะไรของเขาครับ นะครับ แต่ละยี่ห้อนะครับที่ทำมาสูงๆ ถามว่ามันดีแล้วมันต่างกันยังไง แล้วราคายิ่งสูงมันก็ยิ่งแพงด้วย นะครับ จริงๆแล้วนะครับผมพูดเปรียบเทียบคนให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่า สมมุติว่าเราทานข้าวมื้อนึง นะครับ ผมเอาข้าวมาวางต่อหน้าพี่เลยนะครับ15 จาน ผมบอกพี่ว่าพี่ต้องกินข้าวให้หมดนะ15 จานภายในมื้อเดียว ถามว่าเรากินหมดไหมครับ เราก็กินไม่หมดนะ ครับ จริงๆแล้วเรากินได้แค่อาจจะจาน2จาน3จานอย่างนี้ครับ แล้วที่เหลือเนี่ย เราก็กินไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยพืชมันก็เหมือนกัน พอมันกินไม่ได้ปั๊บเป็นยังไงล่ะครับ มันก็ตกค้างอยู่ในดิน ไอสิ่งที่มันตกค้างอยู่ในดินนั่นแหละครับ มันจะทำให้ดินแข็งดินด่างดินเป็นกรด เพราะนั้นเนี่ยถามว่าทำไมคนใช้ปุ๋ยเคมีแล้วดินมันแข็งดินมันเป็นด่างดินมันเป็นกรด ก็เพราะอย่างนี้แหละครับ เพราะมันมีธาตุอาหารตกค้างอยู่ในดิน แต่ไอจุลินทรีย์ตัวนี้แหละครับ มันจะไปช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่อยู่ในดินเนี่ย จากดินที่มันเป็นดินแข็งดินด่างดินกรดเนี่ย มันจะทำให้ดินกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วก็ร่วนซุยเหมือนเดิม เห็นไหมครับ นี่คือความจริงนะครับ มันก็เชื่อมโยงต่อๆกันมานะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ และอย่างที่2นะครับ ช่วยปรับสภาพดินทำให้ดินอุ้มน้ำได้ดี แล้วก็ปลดปล่อยธาตุตึงธาตุได้ดีนะครับ ในทางอ้อมนะครับ มันช่วยสร้างภูมิคุ้มกันพิเศษ ต้านทานโรคแมลงต่างๆด้วยนะครับ พวกโรคไฟท็อปโรคต่างๆโรคพืชต่างๆ มันจะสร้างภูมิคุ้มกันครับ นะครับ4นะครับ ปรับสภาพให้ทุกส่วนทำงานปกติในสภาวะอากาศที่ร้อนหรือหนาวจัด นะครับ แล้ว5นะครับ ช่วยยับยั้งรักษาโรครากเน่าโคนเน่า โรคที่เกิดจากเชื้อราไฟท็อปนะครับ หรือว่าโรคอื่นๆด้วย นะครับ โรคเชื้อราไฟท็อปเนี่ยนะครับ หลายคนจะรู้นะ เกษตรกรที่ทำนะครับ ปลูกพืชนะครับ โรคไฟท็อปนี่คือโรครากเน่านะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย จุลินทรีย์มันจะแพร่พันธุ์รอบโคนต้นเลยนะครับ มันจะแพร่โคนต้นเลยแล้วก็สร้างอาณาเขตของมันนะครับ เพื่อไม่ให้โรคเชื้อโรคตัวอื่นมันเข้ามา ในระหว่างรากได้ เพราะนั้นเนี่ยจุลินทรีย์ตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับ และปุ๋ยเราก็เป็นปุ๋ยมีชีวิตด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าดีอย่างนี้เนี่ย เราต้องรีบใช้นะครับ แล้วก็ช่วยกันนะครับ และมาดูประเภทของปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเนี่ยมี2ประเภทหลักๆนะครับผมขอแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือปุ๋ยเบลเบน นะครับเบลเบนนะเขาเรียกว่าเบลเบนกันปุ๋ยเบลเบนนี่เป็นยังไงนะครับปุ๋ยเบลเบนนี่ก็คือ แต่ละเม็ดเนี่ย นะครับมันจะเอาเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยมารวมกันโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการโรงปั่นจานปั่นต่างๆเลยนะครับก็คือสั่งนำเข้าธาตุนี้ธาตุนี้ธาตุนี้เข้ามาแล้วก็มาผสมกัน นะครับตามอัตราส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเนื้อปุ๋ยเนี่ยนะครับมันจะมีเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยนะครับ เป็นสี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 หลายสีมากเลยแล้วแต่ธาตุอาหาร นะครับอย่างในรูปเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นสีขาวสีแดงสีน้ำตาลนี่ครับคือมันแยกธาตุอาหารเข้ามาทีนี้เนี่ยผลเสียของปุ๋ยบะเบนคือยังไง เวลาเราหว่านไปนะครับสมมุติว่าเราเนี่ยในถุงปุ๋ยถุงหนึ่งนะเรามือลงไปกำปุ๋ย เตรียมจะหว่าน แล้วในกำมือที่เราจกลงไปจกปุ๋ยเนี่ยเพิ่นเราจกไปมันไม่สม่ำเสมอไง ในมือเราเนี่ยมันได้ธาตุอาหารไนโตรเจนมากกว่าโพแทสเซียม หรือว่าฟอสฟอรัสนึกออกไหมครับสมมุติว่าเรากำได้เม็ดสีขาวมากกว่าสีแดงๆเนี่ยแสดงว่าเรากำได้ไนโตรเจนมากกว่าธาตุอื่นแล้ว เวลาหว่านไปเนี่ย ไอ้ตรงที่เราหว่านกำแรกเนี่ยมันก็เขียว แต่ระบบรากระบบดอกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ดี เห็นไหมครับ สมมุติว่าเรากำมารอบที่2เรากำได้เม็ดสีแดงมากกว่านะครับ เรากำได้ฟอสฟอรัสมากกว่า นะครับเราหว่านไปไอ้ตรงนั้นก็รากดีต้นดีแต่ว่าใบไม่เขียว เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเสียของปุ๋ยบะเวนก็คือ มันไม่เสมอ นะครับหลักๆเลยก็คือเวลาหว่านไปเนี่ยมันจะหว่านไม่เสมอ เห็นไหมครับหลายคนฟังผมตรงนี้อาจจะอ๋อบ้างแล้ว นะครับว่าเออจริงๆเลยว่ามันหว่านแล้วมันไม่เสมอ นะครับ แล้วธาตุอาหารหลักส่วนใหญ่มันเนี่ยก็มีแค่หลัก3ตัวเองส่วนหลักรองเสริมเนี่ยก็ไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูปุ๋ย compound นะครับปุ๋ย compound นี่ก็คือปุ๋ย ที่ทุกเม็ดเนี่ยผ่านการปั่น โรงปั่นจานปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ฉีดจุลินทรีย์ทำอะไรต่างๆตามกระบวนการวิธีการผลิตนะครับจนทุกเม็ดเนี่ยมีธาตุอาหารเท่ากันหมด เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีข้อดีก็คือเวลาหว่านไปเนี่ยมันก็เสมอ นะครับไม่จำเป็นต้องมากะมาต้องอะไรนะครับ เราหว่านไปเลยทุกเม็ดจะมีธาตุอาหารเท่ากันหมด แล้วยิ่งปุ๋ยเรานะแต่ละเม็ดก็มีจุลินทรีย์สายพันธุ์อิสราเอลด้วยแล้วปุ๋ยเราก็เป็นปุ๋ยมีชีวิต นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับปุ๋ยเรานะผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าหลายคนเนี่ย ถามผมเข้ามาเยอะเหมือนกัน ว่าปุ๋ยเนี่ยนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยมันเป็นสีดำพอหลังๆเนี่ยมันกลายเป็นสีเทาๆทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันปุ๋ยปลอมหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วนะครับผมขออธิบายสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะครับไอเม็ดสีดำๆที่เราเห็นนะครับนั่นคือปุ๋ยที่ผลิตใหม่ๆ แต่ละเม็ดปุ๋ยเนี่ยมันจะมีเชื้อจุลินทรีย์เล็กๆอยู่ นะครับ คือยังไม่แพร่พันธุ์นะครับยังไม่ขยายพันธุ์พูดง่ายๆ นะครับ ทีนี้เนี่ยพอผ่านไปช่วงหนึ่งหรือว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันเกิดทำปฏิกิริยากับอากาศแล้วก็เกิดการแพร่พันธุ์ จุลินทรีย์ที่มันอยู่ในเม็ดปุ๋ยที่มันเป็นเชื้อมันแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับมันจะเกิดการแพร่พันธุ์เต็มเม็ดปุ๋ยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดปุ๋ยมันก็เลยจะกลายเป็นสีเทาๆ นะครับแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องตกใจเขาเรียกว่าจุลินทรีย์มันทำงานแล้ว นะครับใส่ไปได้เลยยิ่งดีนะครับ ถ้าเกิดพูดง่ายๆคือคล้ายๆกับเราเอาหัวเชื้อ EM มาหมักนะครับ พอเราทิ้งไว้สักช่วงหนึ่งมันก็จะมีการแพร่พันธุ์นะครับ ปุ๋ยก็เหมือนกันนะครับเพราะปุ๋ยเรามันเป็นปุ๋ยมีชีวิต นะครับเราต้องทำความเข้าใจกันอย่างนี้ นะครับแต่เวลาปุ๋ยมันโดนน้ำมันก็เป็นสีดำเหมือนเดิมนั่นแหละครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทำความเข้าใจเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับผมจะขอมาอธิบายปุ๋ยเคมีบ้างนะครับ เกษตรกรหลายท่านเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องปุ๋ยเคมีด้วย นะครับเพราะอะไรนะครับเราจะได้รู้ไงว่าปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยเราเนี่ยทำไมคุณภาพมันถึงต่างกัน แล้วเวลาหลายคนเนี่ยนะครับเวลาไปลองเปรียบเทียบกับเคมีเนี่ยทำไมปุ๋ยเรามันถึงเหนือเคมีเพราะอะไร นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาให้ชาวบ้านหรือว่าคนที่สนใจเรื่องปุ๋ยเนี่ยได้เข้าใจกันสักทีว่าปุ๋ยเคมีเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ผมขอยกตัวอย่างปุ๋ยนะครับ สูตร 4600 นะครับยี่ห้อที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับตากระต่ายของบริษัทเจียไตนะ